จะมา ให้ชมเจดีย์อธิธาตุ ของพระอาจารย์บุญมากทิติปัญโย ศิษย์พระอาจารย์เสานะอยู่จังหวัดอุบลอำเภอสิรินธรใกล้ๆกับด่านช่องเม็กนะครับเนี่ย ด่านช่องเม็ก นี่ฮะบริเวณ วัด นี่ทั้งเจดีย์ของท่านนะครับให้ดู ข้างหน้านี้น่าจะเป็นด่านช่องเม็กตรงนู้นนะครับที่ท่านเห็น อยู่แต่ไกลๆด่านช่องเม็ก เนี่ยบริเวณนี้น่าจะอยู่บนยอดเขา นี่เจดีย์ของท่านนะครับบริเวณ สวยมากเลยครับ โอ้มองข้างหน้าเห็นภูเขา เห็นด่านที่จะข้ามไปฝั่งลาวได้สบายๆนะนู่นนะ สวยงามครับ เห็นด่านช่องเม็กนี่ยอด นี่เจดีย์ของท่านนะครับ นี่เจดีย์ของท่าน งามครับงาม ใครจะได้มาเห็นนี่สด คุ้มนะครับคุ้มมากๆ เชิญมาเที่ยวกันนี่เจดีย์ของ ที่ท่านเก็บอธิ ที่ด่านช่องเม็กเนี่ยบริเวณเจดีย์ของท่าน สวยครับ ได้นมัสการแล้วนะฮะ ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธร สุดยอดมากเลยครับ เชิงนี้ส่วนใหญ่เป็นเขาเป็นป่าเป็นหินนะ บริเวณวัด นี่เป็นหิน น่าจะดำๆมาสวยแข็งแรงไม่ต้องตอกเสาเข็มเลย พระกรรมฐานศิษย์อาจารย์เสา ให้ดู บริเวณวัดนะครับ